นี่นะคะ ชุมชนราเวียงนะคะ แห่งบ้านหนองขามนะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้กำลังประกอบพิธีนะคะ ประกอบพิธีเรียกว่าทำบุญกลางบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศนะคะนะคะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ ของนะคะ ดูนะคะ อันนี้ก็ชาวบ้านนะคะ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ในการนำข้าวปลาอาหารนะคะ ของคาวหวานนะคะ นี่นะคะ มาร่วมทำพิธีกันนะคะ มาทำบุญกลางบ้านนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือประเพณีอีกนะคะ ของชุมชนราเวียง แห่งบ้านหนองขาม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะคะ เพื่อนๆนะคะ เป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะคะ ที่ยังหลงเหลือและวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามของชุมชนราเวียงแห่งนี้นะคะ ที่อพยพกันมานะคะ ตั้งแต่เวียงจันทน์นะคะ แม่น้ำโขงฝั่งนู้นของเรานะคะ แล้วก็ย้ายมากรุงธนบุรี จากนั้นนะคะ จากนั้นก็ย้ายมาที่กรุงรัตนโกสินทร์นะคะ จากนั้นก็มาอยู่ที่ราชบุรีนะคะ ร่นมาเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มาอยู่ที่นะคะ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ก็เลยตั้งชื่อกันว่าหมู่บ้านหนองขามนะคะ เพื่อนๆนะคะ จะมีประเพณีและอัตลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ หรือเขาเรียกว่าชาติพันธุ์ลาวเวียงนะคะ ชาติพันธุ์ลาวเวียง วันนี้ฤกษ์งามยามดี ก็มาร่วมอกร่วมใจกันนะคะ ในการประกอบพิธีทำบุญกลางบ้านนะคะ เขาเรียกว่าประเพณีทำบุญกลางบ้านนะคะ นะคะนี่ค่ะ ของชุมชนราเวียงแห่งนี้นะคะ สามัคคีกันนะคะ เพื่อที่จะให้นะคะ เพื่อที่จะให้หมู่บ้านนะคะ มีความนะคะ ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหารเจริญงอกงามเติบโต โชคดีมีลาภนะคะก็มีพระสงฆ์นะคะ ก็เจริญพระพุทธมนต์นะคะ ตอนนี้นะคะ พระสงฆ์ก็ได้ฉันเพลนะคะ ตอนนี้นะคะ ข้าวปลาอาหารนะคะ แล้วก็ชาวบ้านก็ร่วมอกร่วมใจกันและสามัคคีกันนะคะนะคะ เพื่อที่จะจัดเตรียมอาหารให้พระภิกษุสงฆ์รับนะคะ ตอนนี้นะคะเนี่ยนะคะ เชิญชมบรรยากาศของชุมชนราเวียง หรือชาติพันธุ์ราเวียง แห่งบ้านหนองขามแห่งนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ จะได้มารู้จักนะคะ เป็นศูนย์เรียนรู้อีกแห่งหนึ่งนะคะ ก็เพื่อนๆก็มาเที่ยวมาชมกันได้นะคะ ประเพณีนี้จัดมาปีละครั้งนะคะ ทุกปีนะคะ ชาวบ้านนะคะ ก็จะร่วมอกร่วมใจกันในการจัดข้าวปลาอาหารมาร่วมทำพิธีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ดูชมบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆของชุมชนราเวียง แห่งบ้านหนองขามแห่งนี้นะคะ นี่นะคะ รอบๆเลยนะคะ นะคะ รอบๆหมู่บ้านหนองขาม นะคะ ชุมชนราเวียงนะคะ ซึ่งประกอบนะคะ ชาวบ้านที่นี่นะคะ ก็จะปลูกข้าวนะคะ ปลูกข้าวทำไร่กระชายกันนะคะ เพื่อที่จะได้ข้าวปลาอาหารสมบูรณ์นะคะ เนี่ยนะคะ ในการทำพิธีนะคะ เรียกกันว่านะคะ นี่นะคะ ทำพิธีทำบุญกลางบ้านนะคะ ก็ได้ชมพาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศในการทำบุญในครั้งนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้รับชมกันนะคะ เกี่ยวกับการ ประเพณีการทำบุญกลางบ้านนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ
ญาติโยมทุกท่านนะครับ มานั่งเก้าอี้ครับ ทำอะไรไม่หมด เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน ญาติโยมพี่น้องชาวบ้านหนองขามครับเดี๋ยวกล่าวคำถวายทานก่อนนะครับ เราเรามา ร่วมกุศลกันนะครับ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ นะคะนี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชมคลิปกันต่อไปนะคะ ของชุมชนราเวียง คลิปนี้ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ทั้งหมด